สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ผลบอลเมื่อคืนครับ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของผลบอลครับ ในวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ครับ ผลฟุตบอลนี้ครับ ยูโรป้านะครับ คู่แรกนะครับเป็นทางด้านของ โทบอกคอนตานิสครับเอาชนะทางด้านของฮอนก้าไป2-1ครับ พิวนิสครับเอาชนะทางด้านของทอส นาวาไป2-0ครับ อินเตอร์คลับครับเอาชนะทางด้านของ ไวกิ้งเกอร์กูตุสไป2-1ครับฮาลาลัสครับเสมอทางด้านของเอนนาเดียไป1-1ครับ KSK ชิลิน่าครับเอาชนะทางด้านของ เลวันเดียทิมลิมไป2-1ครับ มาเคโดนิจ้าครับแพ้ทางด้านของลิสการ์ดไป2-0ครับบรูโน่แคมพลายครับเสมอทางด้านของ ดันดัสไป0-0ครับฮาก้าครับ เสมอทางด้านของคูชาเดอร์ไป2-2ครับ บอสติสปราเนเวจิชครับเสมอทางด้านของ มิชชามิดไป2-2ครับ เอลิก้า FC ครับเอาเสมอทางด้านของไวกิ้งเกอร์เลยวิดไป2-0ครับจีชิล่ายูไนเต็ดครับเสมอทางด้านของกรัสโตรันไป2-2ครับ อาลาคัสครับเสมอทางด้านของอาร์เซนอลทิมวาไป1-1ครับ ดังซาเล่ครับแพ้ให้กับทางด้านของ รัชชา FC ไป1-4ครับ KA ดูคราจี้ครับเอาชนะทางด้านของยูโรป้า FC ไป2-1ครับ ฮาเกรสมันครับแพ้ทางด้านของ FK สครูปีไป5-0ครับ ตอร์ปิโดคาตูซี่ครับเสมอทางด้านของ FK ชาลาเย โวไป2-2ครับ ปี ดูนากรัสสเตตาครับเอาชนะทางด้านของ ดีราเกรินไป2-1ครับ แพสนิมอสครับเสมอทางด้านของซาต้าโคโรมาไป1-1ครับ ทอสบอสคอนตาเนียชครับ เอาชนะทางด้านของฮอสกาไป2-0ครับ แล้วไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรป้าคอฟเฟอเรนลีกครับผม ลาฟิสโอริกต้าครับผมเสมอทางด้านของชิมบรูไปได้1-1ครับมาริบอตครับเสมอทางด้านของบีคีล่าไป1-1ครับ แล้วไปต่อกันที่ฟุตบอล ฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกครับโคปาเวิร์กครับเสมอทางด้านของเคอาร์เลยาวิดไป1-1ครับ ไปต่อที่ผลฟุตบอลนอร์เวย์ครับ ฮาคามครับแพ้ให้กับทางด้านของโบรโดกริมไป0-2ครับ เจลแซมครับเอาชนะทางด้านของลัวฟอร์ดไปได้1-2ครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล ยู ชิงแชมป์ชาติยูโรครับผมโปรตุเกสครับ เอาชนะทางด้านของนอร์เวย์ไปได้5-0ครับ สเปนครับเอาชนะทางด้านของอิตาลีไปได้แพ้ให้กับทางด้านอิตาลีนี่ครับ2-3ครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนี่ครับ พลัสเดอร์บอกครับแพ้ทางด้านของดินาโม เดน เดนไป0-2ครับ AEK เอทอนครับเอาชนะทางด้านของซักตา โดเนสไปได้5-0ครับบอร์นมัธครับเอาชนะทางด้านของฮิชเบอร์เนียนไปได้4-0ครับ นิวแบล็กครับเสมอทางด้านของอาร์เซนอลไปได้1-1ครับ อย่างไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของผลบอลครับผม